สวัสดีครับพบกับผมทนายวีรยุทธนะครับวันนี้มาถึงตอนที่ สองร้อยเก้าสิบห้า นะครับตอนที่ สองร้อยเก้าสิบห้า เป็นเรื่องชู้ถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายจากภรรยาหลวงจะไม่จ่ายได้ไหมคะนะครับก็เป็นตอนที่ สองร้อยเก้าสิบห้า นะครับ เหตุผลที่จะต้องมาพูดในคลิปวิดีโอนี้ก็เนื่องจากว่านะครับทนายวีรยุทธเนี่ยได้ลงนะครับ คลิปวิดีโอใน YouTube นะครับเกี่ยวกับการฟ้องชู้หรือถูกฟ้องเป็นชู้นะครับก็มีนะครับ ทั้งภรรยาหลวงและภรรยาน้อยหรือคนที่เป็นชู้เนี่ย ก็ติดต่อเข้ามากับทนายวีรยุทธมากนะครับส่วนมากก็จะบอกทนายวีรยุทธหรือขอสอบถามนะครับในเรื่องของการถูกฟ้องว่าเป็นชู้เพราะอะไร เพราะว่าทนายคนอื่นนะครับลงแต่เรื่องการฟ้องชู้นะครับแต่ผมน่ะลงทั้งสองด้านนะครับ ฉะนั้น ผมเคยเป็นทนายทั้งสองด้านทั้งทั้งฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยนะครับก็เลยเห็นนะครับมุมมองที่แตกต่างกันอยู่หลายประการนะครับ ว่าหาก ท่านเป็นเมียหลวงท่านจะรู้สึกอย่างไรในการฟ้องเรียกค่าเสียหาย หากท่านเป็นภรรยาน้อยนะครับถูกเขาฟ้องบ้างนะท่านจะรู้สึกอย่างไรนะครับวันนี้เราก็เลยมาด้านของภรรยาหลวงนะครับว่า หาก อ่าไม่ใช่ด้านของภรรยาน้อยนะครับว่าหากภรรยาน้อยเนี่ยถูกฟ้องว่าเป็นชู้นะครับจะรู้สึกอย่างไรนะครับแน่นอนครับเจ็บใจนะครับเจ็บใจอันนี้มันมีแน่นอนนะครับแต่ ท่านอยากรู้หรือไม่ครับว่า คำถามที่แฟนคลับส่วนมากจะถามกับทนายเนี่ย ในส่วนของหญิงชู้หรือชายชู้ที่เขาถามเนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรนะครับแน่นอนครับ เรื่องที่ถามเป็นประจำเลยนะครับข้อที่หนึ่งก็คือนะครับ หญิงชู้จะถามว่านะครับ ไม่จ่ายค่าเสียหายให้กับภรรยาหลวงได้ไหมนะครับเพราะฝ่ายชายนั้นได้เลิกคบหากับตัว ภรรยาหลวงมานานหลายปีแล้วประกอบกับ ตัวเมียน้อยเนี่ยไม่ทราบว่าตัว สามีของเขาเนี่ยได้จดทะเบียนสมรสเพราะเขาพูดแต่เพียงว่าเลิกกันแล้วนะครับเลิกกันแล้วอันนี้เป็นคำถามแต่เราจะไม่ลงรายละเอียดนะครับให้ท่านไปสงสัยเอาเองนะครับว่ามันได้หรือไม่ได้นะครับ ส่วนคำถามข้อต่อมาก็คือนะครับ ข้อที่สองเนี่ย ฝ่ายหญิงเนี่ย เคยพูด หรือเคยพิมพ์ข้อความในไลน์หรือเฟซนะครับว่า ยกสามีให้กับหญิงชู้แล้วจะมาฟ้องฉันได้อีกอย่างไรนะครับอันนี้ก็เป็นคำถามที่เขา มักจะถามกับทนายนะครับส่วนประการต่อมานะครับข้อที่สามก็คือ ฝ่ายหญิงเนี่ยรู้นะครับว่าตัวฝ่ายชายคบหากับหญิงชู้เกินหนึ่งปี ขาดอายุความหรือไม่นะครับ นะครับบางคนก็อาจจะคบหาอยู่นะครับแต่ไม่มีหลักฐานทนายก็อาจจะต้องแนะนำว่าให้สู้ไปนะครับเพราะว่าหลักฐานในส่วนของภาพถ่ายหรือหลักฐานในการแชทเนี่ยภรรยาหลวงไม่มีนะครับ แต่ความจริงคุณอาจจะคบหากันอีกเรื่องหนึ่งอันนั้นเป็นข้อเท็จจริงแต่ข้อกฎหมายนะครับถ้าก็อาจจะสู้ในประเด็นนี้ว่าขาดอายุความนะครับ ส่วนข้อที่สี่นะครับ ฝ่ายหญิงเนี่ย มักพูดจาเสียดสีดูหมิ่นเหยียดหยามหญิงชู้ ด้วยถ้อยคำรุนแรงนะครับอย่างเช่นถ้อยคำว่าอีกะหรี่อีเหี้ยอะไรเงี้ยนะครับไอ้นะ ไอ้ ผู้หญิงหาเงินอะไรเงี้ยมันก็เป็นถ้อยคำที่เมียหลวงด่านะครับ ไอ้การที่เขามาด่าเนี่ย ตามกฎหมายในเรื่องของละเมิดเนี่ยเขาก็มีหลักอยู่ว่านะครับว่า ถ้าผู้เสียหายมีส่วนในการทำความผิดจะเรียกค่าเสียหายเต็มจำนวนไม่ได้นะครับ อย่างเช่นเขาฟ้องมาหนึ่งล้านเรียกจากหญิงชู้หนึ่งล้านนะครับ จำนวนเงินนะครับที่ศาลอาจจะต้องตัดสินเนี่ย หากผู้เสียหายมีส่วนผิดในการไปด่าหญิงชู้อะไรอย่างเงี้ย นะครับหรือเป็นการยุยงส่งเสริมให้เขามีชู้กับสามีอย่างเงี้ย อาจจะลดลงมานะครับเป็นค่าเสียหายนะครับ จากเดิมล้านหนึ่งอาจจะลดลงมาเหลือแสนหนึ่งสองแสนสามแสนอะไรเงี้ย เป็นต้นยกตัวอย่างให้ฟังนะครับไม่ได้หมายความว่าศาลจะต้องตัดสินอย่างนี้นะครับบางท่านดูคลิปวิดีโอทนายนะครับ คิดว่าศาลจะต้องตัดสินอย่างนี้อย่างนี้นะครับเพราะทนายพูดไม่ใช่นะครับเพราะว่า ศาลหรือผู้พิพากษาแต่ละคนก็ตัดสินคนละอย่างนะครับแต่เบื้องต้นเนี่ย ค่าเสียหายจากการถูกฟ้องว่าเป็นชู้เนี่ยก็เป็นค่าเสียหายทางด้านจิตใจนะครับเป็น แน่นอนแหละครับเป็นค่าเสียหายทางด้านจิตใจเพราะคุณไม่สามารถที่จะคำนวณหรือตีราคาเป็นเงินจำนวนที่แน่นอนได้มันไม่เหมือนเรื่องของการกู้ยืมเงินนะครับซึ่งทนายพูดไปตลอดหรือว่าเรื่องของการรักษาพยาบาลซึ่งมีตัวเลขที่แน่นอนจากการถูกทำร้ายร่างกายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ประการต่อมาที่ ตัวภรรยาน้อยหรือคนที่เป็นชู้เนี่ยมักจะถามทนายก็คือนะครับค่าเสียหายที่เมียหลวงเนี่ยฟ้องมันเกินความเป็นจริงมากทั้งทั้งที่เมียหลวงเนี่ยอาจจะเป็นแค่แม่บ้านนะครับ ตัวชู้อาจจะเป็นข้าราชการอะไรเงี้ยแล้วก็มีประเด็นเรื่อง อ่า ค่าเสียหายที่เกี่ยวกับคุณอ้างว่าคุณทำงานนะครับแต่งานที่เมียหลวงทำไม่ใช่งานของตัวเองเป็นงานของครอบครัวอย่างเงี้ย หรือเป็นงานของสามีแต่มาอ้างฟ้องเนี่ยจะเจอบ่อยในคดีที่ฟ้องชู้นะครับ ตัวเมียหลวงเป็นแม่บ้านนะครับอย่างเงี้ยเจอบ่อยนะครับเจอบ่อยแล้วก็อ้างว่า ครอบครัวต้องแตกแยกเสื่อมเสียเกียรติยศชื่อเสียงนะครับ ในการวินิจฉัยเรื่องค่าเสียหายเนี่ยเรา ทาง ศาลเนี่ยส่วนมากก็จะวินิจฉัยนะครับว่า ตัวเมียภรรยาน้อยเนี่ยหรือเมียน้อยเนี่ย ได้ไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับสามีบ้างเป็นหลักในเกณฑ์นะครับเรียกว่าหลักเกณฑ์เลยว่า ไปยุ่งอะไรบ้างหรือไปทำอะไรให้ภรรยาหลวงเดือดร้อนบ้างนะครับถ้าไม่ได้ทำอะไรอยู่กินเขาก็แยกกันอยู่เขาโดดปกตินะครับอยู่บ้านเขาก็แยกกันเขาก็ไปแอบลักลอบกันทำ แน่นอนค่าเสียหายมันก็คงจะไม่สูงนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ไปทำให้ภรรยาหลวงเดือดร้อนทางด้านร่างกายหรือจิตใจอะไรเขาไม่ได้เข้าไปนอนในบ้านนั้น นะครับเขาไม่ได้ไป ยุยงปลุกปลั่นให้ไปเลิกกับภรรยาหลวงแต่เพียงแต่ผู้ชายมันมาหากับเมียน้อยเองอันนี้ก็เป็นข้อต่อสู้ได้นะครับ ก็จบในตอนที่ สองร้อยเก้าสิบห้า นะครับก่อนที่จะจบกันไปนะครับหลายท่านก็ถามว่าทนายคะปรึกษาฟรีหรือเปล่าหรือต้องคิดค่าปรึกษาแน่นอนครับปรึกษาฟรีในเบื้องต้นนะครับแต่ในส่วนของค่าปรึกษาทนายเนี่ย ก็จะเป็นรายละเอียดว่าครั้งหน้าอาจจะต้องมีถ้าคนปรึกษาอีกนะครับเพราะว่าเป็นการ สนับสนุนช่อง YouTube นะครับว่าเออเฮ้ยเราทำไม่มีคนดูอะไรเงี้ยมีคนดูเฮ้ยไม่ใช่ว่าเฮ้ย ทำไปแล้วมีแต่คนดูแต่ไม่ แต่ไม่มีการตอบสนองรับนะครับ อย่างเช่นไม่มีกดกดไลค์ผมรู้แหละว่ามีคนดูหลายคนเพราะว่า เรื่องนี้มันไม่ค่อยมีคนพูดนะครับมันไม่อาจจะเป็นเรื่องใหม่ๆที่ทนายเนี่ยได้เอามาเผยแพร่ด้วยซ้ำไปและคนอื่นๆก็อาจจะเอาเป็นตัวอย่างนะครับในอนาคตแต่ว่าผมก็ว่าว่าเอ้ยคุณจะลอกเลียนแบบผมไม่ได้ไม่เป็นไรผมยินดีเสมอนะครับคนอื่นดูก็เป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับ ก็เป็นข้อคิดนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าเออคุณจะต้องถือตามที่ผมพูดนะครับอันนี้เป็นแค่ข้อคิดเห็นทางด้านข้อเท็จจริงและข้อกฎหมายนะครับส่วนคนที่ดูคลิปวิดีโออยู่แล้วมีคดีอยู่ที่ศาลจะถอนทนายความคนเดิมคนเดิมเนี่ยไม่แนะนำนะครับเพราะว่ามีหลายท่านเนี่ยเจอหลายอาทิตย์เนี่ย เจอเดือนเดือนตุลาเนี่ยเพิ่งเปิดอาทิตย์มาประมาณสิบวันในวันที่สิบตุลาเนี่ย ก็ปีหกสามเนี่ยก็มีแฟนคลับหลายท่านเนี่ยได้มีการว่าจ้างทนายความไว้แล้วนะครับแล้วเกิดเฮ้ยทำไมไม่พูดเหมือนทนายวีรยุทธ์เลยอะไรเงี้ย อันนั้นผมก็ขอฝากไว้นะครับว่าคุณก็ให้ทนายคนเดิมเขาทำไปเพราะคุณจ้างทนายคนเดิมไปแล้วนะครับไม่ใช่หมายความว่าผมพูดอย่างนี้ผมเก่งเพราะว่าตามหลักกฎหมายแล้วถ้าคนเดิมเขาฟ้องมายังไงทนายคนใหม่ไม่ว่าคุณจะจ้างใครก็เหมือนเดิมนะครับ เหมือนเดิมเพราะว่า ฟ้องมาอย่างนั้นแล้วทนายจะไปแก้ฟ้องไม่ได้นะครับ เพราะคุณฟ้องมาอย่างนั้นแล้วถ้าตามกฎหมายการแก้ไขคำฟ้องหรือคำให้การก็จะมี กฎหมายบังคับว่าคุณแก้ได้แค่ไหนอย่างไรนะครับอันนี้ต้องเข้าใจนะครับ ส่วนในเรื่องของประเด็นคดีถ้าจ้างทนายคนใหม่เนี่ย ท่านก็จะต้องทราบข้อเท็จจริงตรงนี้ว่า พยานหลักฐานก็ต้องใช้ชิ้นเดิมเช่นเดียวกันนะครับพยานหลักฐานก็จะต้องอยู่ในกรอบของคำฟ้องเดิมหรือคำให้การเดิมอันนี้เราพูดกันให้เข้าใจนะครับถ้าจ้างทนายคนใหม่แน่นอนต้องไปถอนทนายคนใหม่อันนั้นอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตามกฎหมายต้องด้วยทนายความเนี่ย ก็จะกำหนดว่าห้ามทนายรับคดีที่มีทนายความคนอื่นว่าต่างแก้ต่างอยู่แล้วในศาลนะครับว่าเป็นมารยาททนายความนะครับก็จบในตอนที่ สองร้อยเก้าสิบห้า เป็นเรื่องชู้ถูกฟ้องเรียกค่าเสียหายจากเมียหลวงจะไม่จ่ายได้ไหมก็ไปดูเหตุผลที่ผมพูดนะครับเหตุผลมันเป็นลักษณะคำถามมากกว่าแต่เหตุผลในคำตอบก็จะมีหลายคลิปวิดีโอที่อธิบายไว้เพราะว่าถ้าจะอธิบายอีกก็คงจะไม่จบนะครับในตอนที่ สองร้อยเก้าสิบห้า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับทนายวีรยุทธพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับไปแล้วนะจ๊ะ